ในการปรับปรุงของเราต่อไปทางผู้ลงทุนเมื่อเห็นเครื่องหมาย C เนี่ยนะครับ เช่น CB เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าบริษัทนี้มีประเด็นที่น่า concern เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เช่น equity น้อย มีรายได้น้อย หรืออาจจะมีการขาดทุนติดต่อกัน หรืออาจจะมีการผิดนัดชำระหนี้นะฮะแต่เดิมที่มีเครื่องหมาย C เฉยๆนะครับ ก็มีการปรับเครื่องหมายให้ชัดเจนตรงนี้เพิ่มขึ้น ในส่วนของถัดมาจะเป็น CS นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ financial statement เช่นผู้สอบบัญชีให้แสดงความคิดเห็นสำนักงานกลตสั่งให้มี special audit อันนี้ก็จะขึ้นเครื่องหมายไว้ที่ตัวหลักทรัพย์นั้นนะครับ ตัวเครื่องหมายถัดมาเช่น CF อันนี้เป็นบริษัทที่มีประเด็นปัญหาเรื่อง free float ไม่เป็นไปตามเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ลงทุนก็จะได้เข้าใจว่าโอเคเครื่องหมายต่อไปเนี่ยเดิมมีแค่ C อย่างเดียว แต่ C จะหมายถึงอะไรก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าบริษัทนี้กำลังมีประเด็นเรื่องของ free float นะ สุดท้ายจะเป็นประเด็นที่เป็นกว้างๆคือประเด็นเรื่องของการไม่ comply เราใช้ CC นะฮะคือ caution เนื่องจาก non compliance นะครับ เช่น บริษัทมี เอ ซี ไม่ครบองค์ประกอบตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ บริษัทเป็น cash company หมายความว่าไงบริษัทที่มีแหล่งเงินสดไม่มีการประกอบธุรกิจ รวมถึงบริษัทที่มีลักษณะเป็น investment company นะครับมีลักษณะเป็นการลงทุนในบริษัทอื่นค่อนข้างมากนะครับ ไม่ได้ประกอบธุรกิจเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะมีการขึ้นเครื่องหมาย C sign ในปีนี้นะครับ ก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของข้อมูลที่ตลาดทรัพย์จะให้กับทางผู้ลงทุนในการเตือนผู้ลงทุน ให้ได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ